สวัสดีค่ะ ซี ที Home Channel กลับมาพบกันแล้วนะคะ วันนี้เป็นคลิปทำโอเบนโตะค่ะ ห่างหายจากคลิปโอเบนโตะไประยะหนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำกับข้าวกันนะคะ ข้าวกล่องมีกับข้าวทั้งหมดสี่อย่างค่ะ เริ่มจากเมนูแรกนะคะ แม่บ้านจะต้มไส้กรอกก่อนค่ะ เอ่อ เหมือนอย่างที่หลายๆคลิปแม่บ้านเคยบอกนะคะ เอ่อ แม่บ้านเนี่ยจะชอบเอาไส้กรอกเนี่ยมาต้มมากกว่าที่บ้านที่จะเอามาทอดนะคะ เพราะว่าเรามีความเชื่อว่าการต้มจะทำให้ลดความเค็มของไส้กรอกลงไป แล้วก็ทำให้ความมันนะคะออกไปด้วยนะคะ ทำให้มันน้อยลง ในระหว่างที่ต้มไส้กรอกเราก็จะผสมตัวไข่หวานนะคะ โดยที่ไข่หนึ่งฟองน้ำตาลหนึ่งช้อนชา มายองเนสนิดนึงนะคะ แล้วก็ชิโรดาชิ มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะคะ ปรุงแบบไทยๆเราก็ได้ค่ะ ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยแล้วแต่ชอบนะคะ อันนี้แม่บ้านทำให้พ่อบ้านเป็นคนญี่ปุ่นก็ทำตามสูตรของคนญี่ปุ่นค่ะ วันนี้ที่จะเพิ่มความหอมให้กับตัวไข่หวานก็คือจะใส่เป็นกุ้งแห้งนะคะ เป็นกุ้งแห้งอันเล็กๆอะค่ะ ของเขาจะเรียกว่าเอบิซากุระนะคะ ใส่ลงไปเพิ่มความหอมแล้วก็ต้นหอมซอยค่ะ ในระหว่างที่ต้มนี้นะคะ เราก็จะรอให้น้ำแห้งค่ะ แล้วก็ปิ้งให้ไส้กรอกเกรียมนิดนึงนะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ โดยปกตินะคะ พ่อบ้านเนี่ยจะออกจากบ้านเวลาตีห้าค่ะ เพราะฉะนั้นแม่บ้านจะตื่นลงมาถ้าไม่ทำอาหารเช้า ช่วงนี้พ่อบ้านไม่ทำมื้อเช้านะคะ จะเอาเฉพาะข้าวกล่องไปก็แม่บ้านจะลงมาประมาณตีสี่ยี่สิบนะคะ ใช้เวลาทำก็กับข้าวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วก็แพ็คเข้าแพ็คกล่องอีกนะคะ ก็พอดีพ่อบ้านลงมาก็เกือบตีห้าก็เสร็จแล้ว นะคะ เมนูที่สองเราที่เราจะทำนะคะ ก็ตอนนี้จะทำแฮมผัดผักโขมค่ะ เอาแฮมหั่นเป็นท่อนๆนะคะ ผัดให้เหลืองหอมนะคะ เอ่อ แม่บ้านไม่ใส่กระเทียมนะคะ อย่างที่เคยบอกในหลายๆคลิปนะคะ ว่าคนญี่ปุ่นจะค่อนข้าง มาในเรื่องของกลิ่นอาหารนะคะ แล้วก็เอ่อการที่เขาต้องทำงานต่อในตอนบ่ายบางครั้งต้องพบเจอลูกค้านะคะ ก็จะไม่ทานอาหารที่มีกลิ่นติดปากนะคะ ก็ จะผัดเฉพาะแฮมใส่กับตัวผักโขมนะคะ พอแฮมเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตัวผักโขมลงไปนะคะ เอ่อ กับข้าวตัวนี้เป็นอาหารจานรองนะคะ ในหลายๆคลิปที่แม่บ้านเคยย้ำบอกเอาไว้ว่าอาหารจานรองเราจะไม่ปรุงรสจัดนะคะ ก็ตัวนี้จะปรุงแค่เกลือนิดนึง พริกไทยนิดนึงนะคะ เกลือก็จะไม่ใส่เยอะค่ะ เพราะว่าแฮมก็จะมีความเค็มของมันอยู่แล้วนะคะ ในตัว ผัดแค่ให้ผักพอสลดแล้วก็สุกนะคะ เพราะว่าผักโขมเนี่ย เอ่อ สุกง่ายค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยไว้นะคะ การที่เราเตรียมกับข้าวเอาไว้ก่อนหน้าวันที่จะต้องทำหนึ่งวันนะคะ เตรียมเอาไว้เย็นเมื่อวานตื่นเช้ามาเราก็แค่ลงผัดค่ะ ทำแป๊บเดียวเองไม่ยากนะคะ เพราะเพื่อนๆหลายคนก็คุณแม่บ้านของคุณแม่ของแม่บ้านเองอะค่ะ ตอนแต่ก่อนไม่เคยเห็นแม่บ้านทำนะคะ แม่บ้านคุณแม่ก็จะบอกว่า โอ้โห เช้ามาคงยุ่งน่าดูเพราะว่าทำกับข้าวสี่อย่าง แต่จริงๆแล้วคือมันแป๊บเดียวเองค่ะ คุณแม่มายืนดูแม่บอกว่า เฮ้ยโธ่มันง่ายมากเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย คุณแม่ก็จะสนุกนะคะ ทุกครั้งที่คุณแม่มานอนด้วย คุณแม่ก็จะตื่นมาดูแม่บ้านทำข้าวกล่องให้พ่อบ้านทุกครั้งนะคะ แม่บอกว่าสนุกดีชอบมายืนดูนะคะ เหมือนกับว่าได้เรียนรู้ วัฒนธรรมการทำอาหาร เพราะคุณแม่เป็นคนชอบทำกับข้าวนะคะ ก็ได้ดูอาหารญี่ปุ่น การทำอาหารญี่ปุ่นด้วย คุณแม่ชอบศึกษาค่ะ ก็ตอนนี้แฮมผัดตัวผักโขมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำเมนูต่อไปเลยค่ะ ก็จะเป็นตัวไข่หวานนะคะ อ่าจะบอกว่ากระทะใบนี้จริงๆเป็นกระทะทำไข่หวานของคนญี่ปุ่นนะ แต่ว่าแม่บ้านอะซื้อมาแล้วมันไม่ถูกใจ เนื่องด้วยว่ากระทะมันบางค่ะ แล้วเตาของแม่บ้านที่บ้านเนี่ยใช้เป็นเตา induction เตา induction มันจะร้อนค่อนข้างเร็ว แล้วพอกระทะมันบางอะค่ะ มันก็จะทำให้เวลาเราทำไข่ม้วน สีมันจะไม่สวย แม่บ้านปรับพยายามอดทนใช้กับมันอย่าง อย่าง ที่สุดแล้วนะคะ คิดว่าปีนี้จะต้องเดี๋ยวจะต้องหากระทะทำไข่ม้วนลูกใหม่แล้วล่ะ เพราะว่าอดทนกับมันไม่ไหวแล้วปีกว่า ซึ่งซื้อมาใบละสองร้อยกว่าบาทนะคะ ก็หยิบมาใช้น้อยมากเลยค่ะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ ลงไปแป๊บเดียวเนี่ย สีไข่มันจะไม่สวยแล้วค่ะ ทำกับข้าวไม่ ไม่สวยนะคะ ต้องยอมตัดใจค่ะ หรือไม่ก็เก็บเอาไว้ทำอย่างอื่นนะคะ เอามาทำไข่ม้วนไม่สวยเนี่ยค่ะ แป๊บเดียวเอง สีไข่ก็จะ สีคล้ำแล้วอะค่ะ อดทนอย่างที่สุดแล้ว ใบซื้อมาใบละสองร้อยหกสิบมั้ง ใช้มาก พยายามอดทนใช้กับมันมา แต่ก็หยิบหยิบใช้น้อยมากเลยอะค่ะ ก็เสียดายเนาะ อืม อันนี้ไข่หวานเราก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เช่นเดิมค่ะ กระทะรูปเดิมทำตัว หมูผัดซอส เนื้อย่างต่อได้เลยนะคะ สเปรย์น้ำมันลงไปนิดเดียวค่ะ ชึบหนึ่ง แล้วก็เอาหมูสไลด์นะคะ อันนี้ก็จะใช้เป็นหมูสันคอนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ผัดให้สุกค่ะ แล้วก็ใส่หอมใหญ่ หั่นที่หั่นเป็นชิ้นๆเอาไว้นะคะ ตัวนี้ง่ายมากเลย ไม่ต้องใช้ skill ไม่ต้องใช้ทักษะใดๆทั้งสิ้น ผัดให้หมูกับหอมสุก แล้วก็ใส่ซอสเนื้อย่างสำเร็จนะคะ ที่แม่บ้านเคยบอกนะคะ เดี๋ยวนี้มีขายตามซุปเปอร์มาร์เก็ตเนาะทั่วไปเลย ชอบยี่ห้อไหนรสชาติไหนก็ลอง ซื้อติดบ้านเอาไว้นะคะ เอามาทำเวลาเราทำบาร์บีคิวทานก็เอามาเป็นซอสจิ้มนะคะ หรือเอ่อ บางครั้งเนี่ยค่ะแม่บ้านเอามาเป็นใส่เป็นซอสผัดเลยนะคะ ก็อร่อยค่ะ เอ่อเมนูนี้ทำไปให้พ่อบ้านนะคะพ่อบ้านก็อีเมลกลับมา บอกว่าชอบเมนูนี้เนี่ยค่ะ ตัวซอสเนื้อย่างก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เป็นซอสผัด ไม่ต้องใช้ skill ใดๆทั้งสิ้น ผัดให้สุกแล้วก็เทซอสลงไป จบแล้วค่ะ ผัดให้สุกก่อนนะคะ เพราะว่าพอเราใส่ซอสลงไปมันจะ กระทะที่มันร้อนเนี่ยมันจะไหม้เร็วนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันค่ะ ก็ได้อาหารญี่ปุ่นอีกหนึ่งเมนู ซึ่ง ง่ายดายเหลือเกิน กับข้าวเสร็จหมดแล้วค่ะ สี่อย่าง หลังจากตัวนี้เราเดี๋ยวเราก็จะไปแพ็ค ลงกล่องกันนะคะ เรียบร้อยแล้ว ไปเตรียมแพ็คลงกล่องกันได้เลยค่ะ ก็มีแฮมผัด ผักโขมนะคะ ไข่หวาน ไส้กรอก แล้วก็หมูผัดหอมใหญ่ซอสเนื้อย่างค่ะ เริ่มแพ็คกันเลยนะคะ เริ่มจากวันนี้เราจะเริ่มแพ็คจากตัวหมูผัดซอสเนื้อย่างก่อนนะคะ ก็จะเอาถ้วยฟอยล์เนี่ยค่ะ แบ่ง กับข้าวทุกอย่างนะคะ เพื่อว่าจะให้น้ำซอสเนี่ยมันไม่ เอ่อมารวมกันนะคะ กว่าพ่อบ้านจะทานข้าวตอนเที่ยงบางทีกลิ่นมันแปลกๆ แล้วก็ถ้วยที่สองนะคะ เราก็จะใช้ถ้วยฟอยล์เหมือนเดิมค่ะ เอ่อ เอาตัวผัดผักนะคะ ผัดผักแฮม ใส่ลงไปค่ะ กับข้าวทุกอย่างแม่บ้านจะทำเสร็จแล้วก็จะทิ้งให้เย็นสักนิดนึงนะคะ เพื่อว่า เอ่อเวลาปิด ฝาแพ็คลงไปอะค่ะ กว่าจะถึงกลางวันเนี่ยกลิ่นมันจะไม่อบนะคะ ก็ตอนนี้ใส่ผัดผัก โขมกับแฮมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะหั่นตัวไข่หวานใส่กล่องลงไปค่ะ ก็ จัดระเบียบสังคมในกล่องนะคะ ให้กับข้าวแน่นๆนะคะ เวลานั้นมันก็จะไม่ ไม่ไหล ก็เรียงลงไปนะคะ ถ้ากับข้าวตรงไหนยัง ถ้ายังเหลืออยู่ หรือว่ามันยังดูไม่เต็มก็เติมได้นะคะ เห็นกล่องเล็กๆอย่างเงี้ย พ่อบ้านของพ่อบ้านเนี่ยเป็นคนผู้ชายที่สูงหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะคะ เป็นญี่ปุ่นที่ตัวสูงใหญ่นะคะ ทานอิ่ม อิ่มเลย อิ่มแบบแน่นเลย พ่อบ้านบอกทุกครั้งว่ากับข้าวกล่องเล็กแต่ว่าอิ่ม อิ่มแน่นค่ะ แล้วก็จะโรยงาขาวบนตัวหมูผัดซอสนะคะ กล่องตัวนี้แม่บ้านซื้อมาจากที่ญี่ปุ่นนะ จำได้ว่าไปครั้งล่าสุด เอ่อ ไม่กี่ร้อยค่ะ ไม่แพง เพราะว่าพ่อบ้านเนี่ย ชอบทานข้าวกับกับข้าวที่แยก แยก แยกกล่องกันนะคะ ก็เลยไปเดินในซูเปอร์แล้วมันถูกมากเลยค่ะ ไม่กี่ร้อยอะร้อย สองร้อยกว่าบาทมั้งคะ เซตนี้นะคะ ที่ซื้อมา แล้วก็ถูกใจพ่อบ้านมาก ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ หมูผัดซอส หอมใหญ่ แล้วก็ผักขมผัดแฮม ไข่หวาน ไส้กรอก แล้วก็แต่งด้วยมะเขือเทศนิดนึงนะคะ ข้าวโรยงาดำ ก็ไปแพ็คกระเป๋าส่งพ่อบ้านไปทำงานนะคะ แล้วยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ